สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูบรรยากาศแซ่บๆ เมนูแกงหน่อไม้บรรยากาศอยู่บ้าน มา มื้อนี้ได้มีโอกาสกลับมาบ้านนะครับพี่น้อง ก็เลยเอาแกงหน่อไม้ อาหารอีสานบ้านเฮาแบบบ้านๆ ผักกระจองเต็มกระโตกเลยพี่น้อง มาแซ่บๆ กับบ่าวแดงโลดครับ <laughs> เบิ่งครับ ผักกระจอง เอามาแต่นาครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งบรรยากาศอยู่นาอยู่มื้อหน้าก่อนครับ มื้อนี้กินแกงหน่อไม้ก่อน ป้าแกงฮ้อนๆ นะครับ แซ่บคัก อ้าว เบิ่งความใหญ่ครับ ก้านผักกระจองอันนี้ <laughs> หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่บ้านเฮาครับ ป้าแกง มาแซ่บๆ กับบ่าวแดงครับพี่น้อง บ่ได้ซดแกงหน่อไม้เหิงแหละ บรรยากาศบ้านๆ อยู่หลังเฮือนครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องออกไปกินอยู่ทุ่งนาอยู่มื้ออื่นก่อนครับ หวานครับ งามเลยครับ เบิ่ง <laughs> เอามาแต่ห้วยทรายนาบ่าวแดงครับ ตอนเอาก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แม่ว่าเหลือหลายอยู่ครับ มื้อหลังค่อยไปถ่ายเพิ่นว่า หากแกงแล้วครับ ยังฮ้อนๆ อยู่เลยพี่น้อง ป้าแกงใส่เห็ดเข็ม หมากบวบ สุดยอดครับ ครึ้มๆ นะครับพี่น้อง คือฝนสิตก นั่งกินอยู่กกมะขามหวาน หลังเฮือนครับ เบิ่งกอครับ ใหญ่แฮง งามงาม บ่าวแดงจะตกใจแม่เอามา โห บ่าวแดงว่าคืองามคักแท้ ลุงก็ตัดหญ้าครับ ลุงตัดหญ้าสวนหวายครับ อยู่ข้างหน้าบ่าวแดงนะครับ เป็นป่าหวายครับ หอมผักสะแงงนาครับพี่น้อง ปลาแกงใส่ผักสะแงงนา หอมหอม ครึ้มๆ ลมพัดวีวีอยู่มื้อนี้ครับ เบิ่งความงามครับ พี่น้องบอกบ่าวแดงมาหลายรอบอยู่ บ่าวแดงซดแกงหน่อไม้ให้เบิ่งแหน่ เพิ่นว่า บ่ได้กินจักเทื่อครับ ได้กินแล้วมื้อนี้พี่น้อง เบิ่งผักกระจอง งามคัก ถืกใจบ่าวแดงเลย แกงหน่อไม้ช่วงแลงครับ ประมาณ 5 โมงแลงครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ ถืกใจบ่าวแดงเลย <laughs> ฟังเสียงไก่เสียงกาพร้อมครับ งามครับ หากก็เคยเห็น บ่แม่นหากก็เคยเห็น หากก็ได้กินครับ จริงๆ นาบ่าวแดงประมาณนี้แหละ ผักกระจอง งาม แกงฮ้อนๆ ผักกาดจองสดๆ หากเอามาแต่หนองครับ เป็นห้วยทรายครับ เดี๋ยวบ่าวแดงสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งห้วยทรายอยู่ ลูกโดด แม่ป้ามาใส่ลูกโดดนำ แซ่บคักครับ แซ่บอีหลีพี่น้องครับ พี่น้องเห็นยางมันบ่ หากะเอามาครับ หากะเอามาสดๆ เลย <laughs> จากห้วยทรายครับ เบิ่งยางครับ ยางผักกันจอง แต่บ่เป็นหยังนะครับ บ่คัน บ่เป็นหยัง กินได้ครับพี่น้อง ยางผักกระจองบ่เป็นหยัง ใสสะอาด เต็มถาดน้อยนะครับ เบิดครับคนเดียว โอ้โห แซ่บ เป็นบรรยากาศอยู่หลังบ้านนะครับพี่น้อง บ่าวแดงกลับมาบ้านนะครับผม มาเล่นนำกับพ่อกับแม่นะครับพี่น้อง ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่พี่น้องขอมาแกงหน่อไม้เนี่ยบ่าวแดง แต่จริงๆ ขอมาหลายเดือนแล้วนะครับ บ่าวแดงก็บ่มีโอกาสได้จัดเมนูนี้ให้จักเทื่อ บ่าวแดงก็จำนะครับ จำได้อยู่ว่าพี่น้องขอมา ก็พอดีได้โอกาสกลับมาบ้าน ป้าแกงหน่อไม้ไร่ ใส่เห็ดนะครับ เห็ดหยัง เห็ดหนามบ่ หรือเห็ดเข็มนี่แหละครับ บ่าวแดงก็น่าจะเป็นเห็ดเข็มนะครับ ก็ซิมฝีมือป้า แล้วก็ได้จัดเมนูที่พี่น้องขอมาอีกพร้อมนะครับ แล้วก็เอาบรรยากาศข้างหลังบ้านมาฝากพี่ตอนน้อง เดี๋ยวบ่าวแดงสิพาพี่พาน้องออกไปเบิ่งทุ่งนาอยู่นะครับ สิพาไปเบิ่งห้วยทรายอยู่นะครับผม ก็บรรยากาศดี อยู่นากะครับ อยู่บ้านก็บรรยากาศดี อากาศกำลังครึ้ม ลมกำลังพัดเย็นวีๆ นะครับ ตอนนี้ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดงก็ต้องขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผม สู่คู่สู่คนที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอดนะครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวแดงก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง สุดท้ายท้ายสุดนะครับผม คำเว้าใด การอยู่การกินใดที่บ่สุภาพที่บ่เหมาะสม บ่าวแดงก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่นำน้องสู่คู่สู่คนนะครับผม กะบ่ได้มีเจตนาบ่ดีนะครับผม กะอยากให้พี่น้องเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอีกเทื่อหนึ่งจากใจนะครับ ที่ให้กำลังใจบ่าวแดงมาโดยตลอด ถ้าบ่มีพี่น้องให้กำลังใจ ถ้าบ่มีพี่น้องส่งเสริม ถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งคลิป ก็คือสิบ่มีบ่าวแดงในมื้อนี้นะครับผม คลิปหน้าพบพ้อกับบ่าวแดงใหม่ครับพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ